จะรักชอบเลขนี้ค่ะ 3 มาดูกันค่ะว่าทักษาพารวยในวันที่ 16 มีนาคมนี้มีเลขอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทักษาครั้งเนี้ยพอออกวันที่ 16 มีนา 68 เนี่ยมันก็จะตรงกับวันอาทิตย์แรม 3 ค่ำเดือน 4 เพราะฉะนั้นเวลาลอตเตอรี่ออกวันอาทิตย์เนี่ยเลข 1 กับเลข 3 เนี่ยนะคะมักจะมาเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะในหลักของการคำนวณแล้วยิ่งออกข้างแรมด้วย ทีนี้เลขต่อมานะคะอันนี้เราเรียกว่าเลขคู่เงินนะส่วนเลขของคู่โชคลาภค่ะก็จะมีเลข 7 กับเลข 6 แล้วคู่ต่อมานะซึ่งจะมีอิทธิพลกับวันอาทิตย์จะเป็นเลข 8 แล้วก็เลข 9 อันนี้นะคะก็จะเป็นทักษาของวันที่ 16 มีนาก็จะเท่ากับคู่เงินก็จะเป็น 3 1 คู่โชคลาภก็จะเป็น 7 6 แล้วก็คู่อิทธิพล 8 9 ทีนี้ในตารางทักษะจับคู่นะคะก็จะมี 3 9 3 6 7 9 แล้วก็ 18 ส่วนอีกชุดหนึ่งค่ะจะเป็น 19 17 86 แล้วก็ 69 นะคะซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะได้มาทีนี้ถามว่าอาจารย์รักษณ์ชอบเลขไหนอาจารย์รักษณ์ชอบเลขนี้ค่ะ 39 นะคะแล้วก็ชอบเลข 86 2 ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ